ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีถ้อยคำหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังในสมัยโบราณต้องนิ่งอึ้ง พระองค์ตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคน สัตว์ หรือแม้แต่เมืองและอาณาจักรใหญ่โตเพียงใด ก็ไม่อาจหลีกพ้นกฎแห่งความไม่เที่ยงได้ พระองค์มิได้ตรัสเพื่อให้เราหวาดกลัว แต่เพื่อให้เรามองเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ด้วยเหตุและปัจจัย เมื่อปัจจัยสิ้น ความดำรงอยู่ก็สิ้นตาม มีตำนานเล่าขานกันมาว่า เมื่อใดที่ผู้คนในแผ่นดินเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง เมื่อนั้นพลังแห่งกรรมหมู่จะเริ่มสะสม เหมือนเมฆดำที่ก่อตัวกลางท้องฟ้า เมื่อถึงเวลาที่เหตุครบและผลสุกงอม เมฆนั้นจะกลั่นเป็นพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง อาจมาในรูปของภัยธรรมชาติ ความขัดแย้ง หรือการล่มสลายทางสังคม ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกความเสื่อมล้วนเริ่มจากใจของมนุษย์ เมื่อใจไม่ตั้งอยู่ในธรรม ความเมตตาหายไป ความเห็นแก่ตัวครอบงำ บ้านเมืองก็ย่อมเสื่อมตามใจนั้น การเข้าใจเช่นนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ เพื่อเตรียมใจยอมรับความเปลี่ยนแปลง และรู้เท่าทันวัฏจักรของกรรมทั้งหลาย แผ่นดินหนึ่งอาจรุ่งเรืองชั่วขณะ แต่เมื่อประชาชนหลงลืมธรรมะ ความรุ่งเรืองนั้นก็เหมือนเปลวเทียนที่ไหวในลม พระพุทธองค์มิได้ตรัสเพื่อสาปแช่งชาติใด แต่เพื่อเตือนให้ทุกดวงใจระลึกถึงหน้าที่ของตนในฐานะผู้รักษาธรรม เพราะตราบใดที่ยังมีคนดีหนึ่งคน แสงแห่งธรรมก็ยังไม่ดับสูญ
ดังนั้น แทนที่จะหวาดกลัวต่อคำทำนาย เราควรหันมามองภายในใจของเราเอง เพราะแท้จริงแล้ว แผ่นดินภายนอก ย่อมเป็นภาพสะท้อนของแผ่นดินในใจ เมื่อใจเราเต็มด้วยความเมตตา โลกก็จะเริ่มสงบลงทีละน้อย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ล้วนมีเหตุแห่งมันเอง แม้แต่ชะตาของประเทศหนึ่ง ก็ไม่อาจหลีกหนีกฎแห่งกรรมได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อใดที่ผู้คนร่วมกันสร้างกรรม เมื่อนั้นแผ่นดินนั้นย่อมได้รับผลแห่งกรรมหมู่ และนี่อาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกัมพูชาในเวลานี้ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรนี้ จะเห็นทั้งความรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ และความทุกข์ยากที่ลึกซึ้ง ปราสาทหินอันงดงาม เคยเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา แต่ต่อมากลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่เงียบงันท่ามกลางพงไพร หลายคนถามว่า เหตุใดแผ่นดินที่เคยเปี่ยมด้วยบุญกุศล จึงต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ คำตอบอยู่ในกฎแห่งกรรม เมื่อผู้คนเริ่มลืมพระธรรม ลืมความเมตตา หันไปไหว้บูชาฤทธิเดชอำนาจ แทนที่จะเคารพในปัญญาและความดี กรรมหมู่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนไฟที่สุมใต้เถ้าถ่าน วันหนึ่งมันก็ต้องลุกไหม้ พระพุทธองค์ตรัสว่า กรรมไม่สูญหายไปไหน ตราบใดที่ยังมีผู้สร้างมัน เหมือนคลื่นในทะเลที่ไม่เคยหยุด เมื่อแรงคลื่นจากอดีตมาปะทะกับคลื่นแห่งปัจจุบัน พลังนั้นย่อมสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวง ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ การแตกแยกของผู้คน หรือการสูญเสียศรัทธาในศีลธรรม แต่ในความมืดนั้นยังมีแสงอยู่เสมอ เพราะตราบใดที่ยังมีคนดี แม้เพียงคนเดียวในแผ่นดินนั้น คนผู้นั้นคือเสมือนประทีปแห่งธรรมที่ยังคงส่องแสงอยู่ในพายุ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า แม้กรรมหมู่จะรุนแรงเพียงใด แต่กรรมส่วนตัวของผู้มีศีลย่อมคุ้มครองตนเองได้ ดังนั้น สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่เพียงหวาดกลัวต่อคำสาปหรือการล่มสลาย แต่ควรหันกลับมามองในใจเราเองว่า เราได้มีส่วนสร้างกรรมใดไว้บ้าง หากเราทำดีแม้เพียงเล็กน้อย แสงแห่งบุญนั้นจะค่อยๆขยายออก และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชะตาแห่งประเทศทั้งประเทศก็เป็นได้ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่ากรรม มักรู้สึกกลัว คิดว่าเป็นคำสาปหรือโทษทัณฑ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า กรรมคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนให้เรารู้จักตื่นรู้ ผ่านผลของการกระทำของตนเอง เมื่อแผ่นดินหนึ่งเผชิญภัยพิบัติ เมื่อผู้คนทุกข์ยาก มันอาจเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมะ ว่าถึงเวลาที่มนุษย์จะต้องหันกลับมามองทางที่ตนเดินอยู่ พระองค์ตรัสว่า ความทุกข์คือประตูแห่งการรู้แจ้ง หากไม่มีความทุกข์ เราจะไม่รู้จักแสวงหาความสงบ หากไม่มีความสูญเสีย เราจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ลองมองดูในประวัติศาสตร์ของหลายประเทศที่เคยล่มสลาย ทุกครั้งหลังจากความพินาศ มักมีแสงใหม่แห่งศรัทธาเกิดขึ้น ผู้คนหันมาทำบุญภาวนา หันมาแสวงหาทางธรรม นั่นแหละ คือพลังของกรรมดีที่เริ่มงอกงามขึ้นจากเถ้าถ่านของกรรมเก่า พระพุทธเจ้าทรงเมตตาสอนว่า กรรมเก่าหนักเพียงใด ก็เบาลงได้ด้วยกรรมใหม่ที่ดีงาม ไม่มีใครถูกลงโทษเพราะพระเจ้าโกรธ แต่เพราะธรรมชาติกำลังสอนบทเรียน ผ่านผลของการกระทำที่เราเลือกเอง ทุกในวันนี้จึงอาจเป็นบทเรียนของแผ่นดิน เพื่อให้ผู้คนได้ตื่นขึ้นจากความหลง ดังนั้นแทนที่จะถามว่าทำไมสิ่งร้ายจึงเกิดขึ้น เราควรถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง เพราะทุกครั้งที่เราเข้าใจกรรม เราย่อมหลุดพ้นจากมันทีละน้อย ความทุกข์ของประเทศใดก็เช่นเดียวกัน หากผู้คนในแผ่นดินนั้นรู้จักสำนึกผิด หยุดเบียดเบียน และกลับมาทำความดี กรรมก็จะกลายเป็นสะพานนำสู่ความสงบสุขได้ในที่สุด คำว่าคำสาปอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกกลัว แต่หากเรามองด้วยสายตาแห่งธรรมะ เราจะเห็นว่าคำสาปแท้จริงแล้ว คือเงาแห่งอนิจจัง ที่สะท้อนความจริงว่า ทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์ แม้แต่แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็ไม่อาจหลีกพ้นกฎนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน คือกฎที่ครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง เมื่ออาณาจักรใดหลงลืมกฎนี้ มัวแต่ยึดติดในอำนาจ ความมั่งคั่งและชื่อเสียง วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ต้องสลายไป เหมือนดอกไม้ที่โรยรา แม่น้ำที่เหือดแห้ง หลายคนถามว่า ทำไมสิ่งดีๆจึงไม่คงอยู่ คำตอบคือ เพราะทุกสิ่งต้องเคลื่อนไปตามกาล พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราจมอยู่กับความเศร้า แต่สอนให้เรารู้จักวาง เพื่อให้เห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ ทุกวันของชีวิต และทุกสิ่งที่เรายังมีอยู่ เมื่อเรารู้จักอนิจจัง เราจะไม่หวาดกลัวต่อคำสาปอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่า แม้ความมืดจะเข้ามา แต่วันหนึ่ง แสงสว่างก็จะกลับมาอีกครั้ง การเข้าใจความไม่เที่ยง คือการเปิดประตูแห่งปัญญา และเมื่อมีปัญญา ความกลัวก็จะค่อยๆจางหาย เพราะแท้จริงแล้ว คำสาปไม่ได้มาจากภายนอก หากแต่มาจากใจที่ไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราก็ได้ทำลายคำสาปนั้นด้วยตนเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว และการแบ่งแยก พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางให้เรากลับไปหาหัวใจของธรรมะ นั่นคือ เมตตาและการสำนึกบาป เพราะนี่คือพลังที่สามารถแปลเปลี่ยนชะตาได้ แม้ในยามมืดมนที่สุด มีเรื่องเล่าจากพระภิกษุผู้หนึ่ง ที่เดินทางไปยังหมู่บ้านที่ถูกเชื่อว่าต้องคำสาปมาหลายชั่วอายุคน ดินแดนนั้นเคยเต็มไปด้วยความทุกข์ ความอดอยาก และโรคภัย แต่แทนที่ท่านจะทำพิธีปลดคำสาป พระเถระกลับเริ่มจากสิ่งเรียบง่าย ท่านให้ชาวบ้านสวดมนต์แผ่เมตตาแก่กันทุกวัน เช้าและเย็น ไม่นาน พลังแห่งความกรุณาเริ่มแผ่ไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มให้อภัยกัน หยุดพูดคำหยาบ หยุดทำร้ายสัตว์ และร่วมแรงทำบุญสร้างกุศล
ความเปลี่ยนแปลงค่อยๆปรากฏ เหมือนเมฆดำที่เริ่มจาง ฟ้ากลับมาสว่างอีกครั้ง พระเถระกล่าวว่า ไม่มีคำสาปใดอยู่เหนือเมตตา ไม่มีกรรมใดหนักเกินการสำนึกผิด นี่คือหัวใจของธรรมะ เมื่อใจเรานุ่มนวล โลกก็จะนุ่มตาม เมื่อใจเราสะอาด กรรมเก่าก็จะเบาลงไปเอง การขอขมาบาปเก่า คือการปลดปล่อยพันธนาการที่มัดจิตไว้กับอดีต พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่สำนึกบาปด้วยใจจริง เปรียบเหมือนคนที่หันหน้าเข้าสู่แสงอาทิตย์ เงาแห่งอดีตย่อมอยู่เบื้องหลัง เมื่อเราเลือกที่จะให้อภัยผู้อื่น และให้อภัยตัวเอง คำสาปทั้งปวงก็หมดความหมาย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในวัตถุหรือเวทมนต์ แต่อยู่ในจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา
พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ไม่มีใครหนีพ้นผลแห่งกรรม แม้จะหนีไปสุดขอบฟ้า คำสอนนี้มิได้หมายถึงการลงโทษ แต่เป็นการเตือนให้เรารู้ว่า ทุกการกระทำย่อมมีผล ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ช้าก็เร็ว ผลแห่งกรรมย่อมย้อนกลับมาหาเราอย่างยุติธรรมที่สุด กฎแห่งกรรมไม่เลือกชนชั้น ไม่แบ่งแยกเพศหรือศาสนา มันทำงานด้วยความเงียบงันแต่มั่นคง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ใต้ดิน เมื่อถึงเวลาย่อมงอกงามขึ้นตามเหตุปัจจัย หากเราหว่านเมล็ดแห่งเมตตา เราจะได้ผลเป็นความสุข หากหว่านเมล็ดแห่งโทสะ เราจะเก็บเกี่ยวความทุกข์ เมื่อแผ่นดินหนึ่งเต็มไปด้วยการเบียดเบียน กรรมหมู่ย่อมสะท้อนออกมาเป็นภัยพิบัติ ความแห้งแล้ง หรือความแตกแยกในสังคม แต่ถึงอย่างนั้น พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ในความมืดยังมีคนเห็นแสง ผู้ที่มีศีลมีใจดีงาม แม้จะอยู่ในยุคเสื่อม ย่อมได้รับการคุ้มครองจากกรรมดีของตนเอง มีคำเปรียบว่า ในพายุแห่งกรรม ยังมีเรือแห่งบุญที่พาให้รอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่กลัว แต่คือปลูกเมล็ดบุญไว้ตั้งแต่วันนี้ ทำดีในยามทุกข์ ทำใจในยามโศก และให้อภัยในยามถูกทำร้าย
กฎแห่งกรรมไม่โหดร้าย แต่เป็นกระจกสะท้อนใจ เพื่อให้เราตื่นรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมิใช่การลงโทษของใคร แต่คือคำตอบของสิ่งที่เราเคยสร้างไว้ พระพุทธองค์ไม่เคยทอดทิ้งใครเลย เพียงแต่ท่านให้เรารับผิดชอบชีวิตของเราเอง เพราะเมื่อใจเราเปลี่ยน กรรมเก่าก็คลาย และทางสว่างก็จะเปิดขึ้นตรงหน้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึง ยุคมืดแห่งธรรม หรือกลิยุคว่า เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์จะหลงในวัตถุและลืมความหมายของธรรมะ ผู้คนจะเชื่อในอำนาจมากกว่าความดี เชื่อในทรัพย์มากกว่าศีลธรรม และความเมตตาจะกลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดในสังคม เมื่อจิตของมนุษย์ตกต่ำ โลกภายนอกก็เริ่มสั่นคลอน ภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้น ความโลภและความกลัวแผ่ขยาย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ พระพุทธองค์เปรียบสิ่งนี้ว่า แผ่นดินที่ไฟแห่งอกุศลกำลังลุกไหม้จากภายใน
แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสเพื่อให้เราสิ้นหวัง หากเพื่อให้เราตื่นรู้ เพราะในทุกยุคทุกสมัย แม้ธรรมะจะเสื่อมถอย แต่ก็ยังมีผู้คนที่รักษาศีล รักษาจิต และจุดประทีปแห่งปัญญาไว้ให้โลก พระองค์ตรัสว่า เมื่อใดที่มีผู้เจริญเมตตาเพียงหนึ่งดวงใจ เมื่อนั้นโลกก็ยังไม่ดับสูญ ดังนั้นคำเตือนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพื่อทำให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราหันกลับมาดูใจของเราเอง ว่ากำลังอยู่ในยุคมืดหรือไม่ เพราะแท้จริงแล้ว มืดหรือสว่าง ไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ในจิตที่เราถนอมไว้ทุกวัน บางคนอาจพูดว่า โลกกำลังพัง แต่พระพุทธเจ้าจะตอบว่า โลกไม่ได้พัง เพียงแต่มนุษย์ลืมธรรมะ และเมื่อใดที่เราระลึกได้ หยุดสร้างกรรมใหม่ หันมาทำความดีเพียงเล็กน้อย โลกก็จะค่อยๆฟื้นคืนแสงแห่งธรรมอีกครั้ง หลายคนอาจไม่รู้ว่าคำสาปร้ายแรงที่สุดไม่ได้มาจากคนอื่น แต่มาจากความโกรธ ความแค้น และการไม่ยอมให้อภัยในใจเราเอง คำพูดหรือการสาปแช่งของใคร ก็ไม่อาจมีอำนาจได้ หากใจเราไม่เปิดรับ แต่เมื่อใจเรายังโกรธ ยังอาฆาต พลังนั้นจะกลายเป็นสนามพลังลบ ดึงดูดทุกสิ่งที่ตรงกับความเจ็บปวดเข้ามาในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดให้อภัย ย่อมดับไฟในใจตนเอง การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะปล่อยคำสาปให้หมดฤทธิ์ พลังแห่งความเมตตาจะเป็นเหมือนน้ำเย็นที่หล่อเลี้ยงจิต ทำให้ทุกคำสาปเก่าค่อยๆละลายหายไป เหมือนหมอกเช้าที่สลายไปเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น เมื่อคุณให้อภัย คุณไม่ได้ช่วยใคร แต่คุณช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากวงจรกรรมที่ไม่สิ้นสุด หลายคนในช่วงนี้อาจรู้สึกเหมือนชีวิตสั่นคลอน เหมือนทุกอย่างพังทลาย หรือสิ่งที่เคยแน่นอนกลับเริ่มไม่มั่นคง อย่าเพิ่งกลัว เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณของการสิ้นสุดกรรมเก่า เมื่อกรรมเก่าถูกชำระหมด พลังใหม่จะเริ่มต้น พระอาจารย์บางรูปกล่าวว่า ก่อนแสงอรุณมา ความมืดย่อมเข้มที่สุด เช่นเดียวกัน เมื่อคุณกำลังผ่านช่วงมืดมนที่สุดของชีวิต นั่นอาจหมายความว่า กรรมกำลังถูกปลดออกทีละชั้น ทุกความสูญเสียอาจเป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามาแทน พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติและมองทุกสิ่งด้วยใจที่เป็นกลาง เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมนำมาซึ่งโอกาสในการตื่นรู้ หากคุณอยู่กับปัจจุบัน รักษาศีล เจริญภาวนา คุณจะไม่เพียงหลุดพ้นจากคำสาปในอดีตเท่านั้น แต่ยังจะพบเส้นทางใหม่แห่งบุญบารมีที่รออยู่ข้างหน้า
มีคำกล่าวจากพระเกจิองค์หนึ่งว่า ไม่มีคำสาปใดแรงกว่าพุทธธรรม และไม่มีอำนาจใดเหนือกว่าความสว่างของจิตที่ตื่นรู้ ทุกคำสาปที่ถูกส่งออกไปในโลกนี้ ล้วนมีแรงส่งจากจิตที่ยังหลง แต่เมื่อใดที่แสงแห่งธรรมส่องเข้าไปในใจ เมื่อนั้นความมืดทุกอย่างก็จางหายไปทันที พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่มีเมตตาย่อมคุ้มครองตนเองได้ดีกว่าเครื่องป้องกันใดๆ แสงแห่งพุทธธรรมไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พระ แต่สถิตอยู่ในใจเราทุกคน เมื่อเราระลึกถึงพุทธะ ระลึกถึงความจริงแห่งชีวิต และปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด คำสาปใดๆก็ไม่สามารถทำร้ายได้อีกต่อไป พลังของพุทธธรรมเหมือนแสงทองที่ค่อยๆละลายเงามืดในใจ และทำให้เรารู้ว่าที่แท้แล้ว ไม่มีใครสามารถสาปเราได้ นอกจากตัวเราเอง หลังจากเรื่องราวของคำสาปโบราณถูกเผยออกมา หลายคนอาจรู้สึกกลัวกับอนาคตของประเทศเพื่อนบ้าน หรือดินแดนรอบข้าง แต่แท้จริงแล้ว พระอาจารย์ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า สุวรรณภูมิยังไม่ดับ เพียงแต่กำลังตื่นใหม่ด้วยแสงแห่งธรรม กรรมเก่าของผู้คนกำลังถูกชำระ ผ่านภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงและความสั่นสะเทือนทางสังคม แต่ทั้งหมดนี้มิใช่จุดจบ หากเป็นการเกิดใหม่ของยุคแห่งพุทธธรรม พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า เมื่อถึงเวลานั้น แสงธรรมจะกลับมาจากทิศตะวันออกเฉียงหนาย ผู้คนจะหันกลับมาหาธรรมะอีกครั้ง เมื่อนั้นประเทศใดที่ยึดถือธรรมจะยืนยง ประเทศใดที่ละธรรมจะเสื่อมสูญ ผู้ที่ตื่นก่อนจะเป็นผู้คุ้มครองโลกใบนี้ และผู้ที่มีเมตตาจะเป็นผู้นำคนทั้งหลายกลับสู่เส้นทางแห่งบุญ นี่คือยุคที่การชำระกรรม และการฟื้นคืนของแผ่นดินที่เคยถูกสาป คือยุคที่แสงแห่งพุทธะจะส่องทั่วสุวรรณภูมิ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในทุกตอนที่ผ่านมา ตั้งแต่คำสาปโบราณที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว จนถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เปิดเผยความจริง เราจะเห็นได้ชัดว่าคำสาปไม่ได้มีอำนาจใดเหนือใจที่รู้เท่าทันธรรมะเลยแม้แต่น้อย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชา ไทย หรือดินแดนใกล้เคียง ล้วนเป็นผลของกรรมที่เคยก่อไว้ในอดีตกาล และบัดนี้ถึงเวลาที่กรรมเก่ากำลังถูกชำระ
พระอาจารย์ คือกล่าวว่า คำสาปไม่อาจทำร้ายผู้มีศีล และเมื่อมนุษย์หันกลับมารักษาศีล เจริญภาวนา มีเมตตาต่อกัน พลังของแสงธรรม จะค่อยๆปลุกทุกชีวิตให้ตื่นจากความหลง ดังเช่นผืนดินที่เคยถูกเงามืดปกคลุม บัดนี้เริ่มเห็นแสงอรุณแรกของวันใหม่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีสิ่งใดคือความบังโชค ทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลตามกฎแห่งกรรม คำสาปจึงไม่ใช่การลงโทษจากฟ้า แต่เป็นเสียงเตือนจากธรรมชาติแห่งกรรม ให้เราหันกลับมาดูใจตนเองว่า เรากำลังสร้างอะไรอยู่ในขณะนี้ เพราะอนาคตของแต่ละคนและของประเทศนี้ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำสาป แต่ถูกกำหนดด้วยจิตใจของผู้คน ถ้าใจของเรามีเมตตา รู้จักให้อภัย ช่วยเหลือกันด้วยความรัก โลกก็จะไม่สูญสิ้นอย่างที่คำพยากรณ์กล่าวไว้ แต่จะเกิดยุคทองแห่งจิตตื่นรู้ที่พุทธธรรมจะกลับมามีชีวิตในหัวใจของผู้คนอีกครั้ง นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า คำสาปโบราณกำลังคลี่คลาย ไม่ใช่เพราะพลังลึกลับ แต่เพราะแสงแห่งธรรมในใจมนุษย์กำลังกลับมา ผนึกมา คำปิดท้ายจากใจ หากสิ่งที่คุณได้ฟังในคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกขนลุก หรือเกิดความเข้าใจใหม่ ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นคือจิตของคุณที่เริ่มตื่นรู้แล้ว เพราะทุกความสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในใจ คือสัญญาณของการเริ่มต้นเส้นทางแห่งธรรม ขอขอบคุณที่ร่วมรับฟังเรื่องราวในวันนี้ หากคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากฟังเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้งแต่ง่ายต่อการเข้าใจ อย่าลืมกดถูกใจ ไลค์ และติดตามช่องการฝึกจิตใจ การฝึกจิตใจ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ที่จะพาคุณเดินทางสู่ความเข้าใจใหม่ของชีวิต เราจะได้ฝึกใจไปด้วยกัน ในแสงแห่งพุทธธรรม เอมโมจิเผอ